สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนองานวิจัย 2 เรื่องที่เกี่ยวกับ nutrition ของโคเนื้อค่ะ โดยเรื่องที่ 1 นะคะ มีชื่อเรื่องว่า Early High Nutrition and Enhanced Grass-fed Beef Productivity to Epigenetic Regulate Muscle Metabolism and Alter Early Adipogenesis and Rumen Fermentation Dynamics ค่ะ หรือแปลเป็นไทยก็คือโภชนาการระดับสูงในระยะแรก ช่วยเพิ่มผลผลิตของโคเนื้อเลี้ยงหญ้าผ่านกระบวนการควบคุมเมตาบอลิซึมของกล้ามเนื้อ โดยกลไก epigenetics การเปลี่ยนแปลง adipogenesis ระยะแรกและการหมักในกระเพาะรูเมนค่ะ จัดทำโดยนิชิโนและคณะในปี 2025 ค่ะ บทสรุปของบทคัดย่อนะคะ ก็คืองานวิจัยนี้นะคะจะมีการนำวัวมาทั้งหมด 2 กลุ่มค่ะ โดยกลุ่มควบคุมจะได้รับอาหารหยาบตั้งแต่อายุได้ 4 สัปดาห์ค่ะ เอ้ยได้ 4 เดือนค่ะ และส่วนกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่ได้รับโภชนาการในระดับสูงค่ะ ก็คือจะได้นมทดแทนมากกว่าปกติ 3 เท่าค่ะ แล้วก็ได้รับอาหารเข้มข้นในช่วงต้นค่ะ ผลปรากฏนะคะพบว่าวัวที่ได้รับโภชนาการสูงมีน้ำหนักตัวในตอนสุดท้ายนะคะเพิ่มขึ้นมากกว่าค่ะ แล้วก็มีไขมันแทรกในกล้ามเนื้อสูงขึ้นค่ะ กลไกที่พบคือการสร้างเซลล์ไขมันเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็มีการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวกับการสร้างเซลล์ไขมันสูงขึ้นค่ะ การหมักในรูเมนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การสร้าง propionate มากขึ้นค่ะ แล้วก็มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการควบคุมการเผาผลาญโดยมีกลไกเป็น epigenetics ค่ะ โดยข้อเสนอแนะของเรื่องนี้นะคะ ก็คือควรมีการจัดโภชนาการเข้มข้นตั้งแต่ช่วงต้นของชีวิตโคค่ะ ก็คือตั้งแต่ช่วงเกิดเลย แล้วก็เพื่อให้มีคุณภาพเนื้อที่ดีขึ้นค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือมีการให้อาหารข้นในระยะต้นค่ะ สามารถส่งผลต่อการเมตาบอลิซึมและการสร้างไขมันได้ในระยะยาวค่ะ ข้อที่3นะคะควรมีการศึกษาเพิ่มเติมในโคสายพันธุ์อื่นค่ะ เพื่อประเมินการประยุกต์ในการระดับอุตสาหกรรมค่ะ ต่อมานะคะเรื่องที่ 2 มีชื่อเรื่องว่า Impact of Dietary Exogenous Feed Enzyme and Performance Nutrient Digestibility and Rumen Fermentation Parameter in Beef Cattle A Meta-Analysis หรือแปลเป็นไทยก็คือผลการเสริมเอนไซม์ภายนอกในอาหารต่อประสิทธิภาพการย่อยอาหารและพารามิเตอร์การหมักในรูเมนของโคเนื้อ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเมตาจัดทำโดยเฟอร์ริล่าในปี 2025 ค่ะ บทสรุปของบทคัดย่อนี้นะคะ ก็คืองานนี้นะคะเป็นการวิเคราะห์อนุมานจาก 23 งานวิจัยพบว่าการเสริมเอนไซม์นะคะไม่ได้ช่วยทำให้น้ำหนักสุดท้ายหรือการเจริญเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่จะช่วยในเรื่องของการทำให้น้ำหนักของซากนะคะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นอยู่ที่ประมาณ 2.2 กิโลกรัมค่ะ และเพิ่มการย่อยได้ในวัตถุแห้ง โปรตีน และเยื่อใยอาหาร ในขณะเดียวกันก็ไม่ส่งผลต่อการหมักในกระเพาะรูเมนอย่างมีนัยสำคัญค่ะ โดยข้อเสนอแนะของเรื่องนี้นะคะก็คือควรมีการ เสริมเอนไซม์ภายนอก ช่วยเพิ่มในการย่อยและการใช้สารอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีเยื่อใยสูงค่ะ 2นะคะ แม้จะไม่เพิ่มในเรื่องของการเจริญเติบโตหรือน้ำหนักสุดท้ายได้โดยตรงนะคะ แต่การช่วยเพิ่ม ซากช่วยเพิ่มน้ำหนักของซากได้จะมีส่วนสำคัญในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการผลิตค่ะ 3 ก็คือควรเลือกใช้เอนไซม์ในสูตรอาหารที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มให้มีผลลัพธ์ที่คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ โดยสรุปของในเรื่องของความเกี่ยวข้องของสองเรื่องนี้นะคะ โดยทั้งสองเรื่องนี้มีจุดเป้าหมายเดียวกันคือในเรื่องของการเพิ่ม ปริมาณของผลผลิตและการเพิ่มคุณภาพของเนื้อค่ะ โดยงานวิจัยแรกนะคะจะเน้นในเรื่องของการใช้เวลาคือการให้โภชนาการสูงตั้งแต่ต้น เพื่อให้สร้างรากฐานของคุณภาพได้ตั้งแต่พื้นฐานในระยะยาวค่ะ ส่วนงานวิจัยข้อที่2ค่ะเป็นการเน้นเพื่อใช้เทคโนโลยี คือการใช้เอนไซม์เสริมนะคะ เพื่อช่วยในการย่อยและดูดซึมสารอาหารให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ โดยเมื่อหากมาผสมกันนะคะ ทั้งสองเรื่องนี้ก็จะได้ในเรื่องของการเพิ่มคุณภาพของเนื้อให้ดีมากขึ้น แล้วก็ปริมาณของผลผลิตก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ แนวทางของทั้งสองเรื่องนี้นะคะมีจุด เชื่อมโยงกันในเรื่องของจะทำให้การผลิตโคเนื้อจะมีทั้งคุณภาพในเชิงสถิติแล้วตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ในเรื่องของคุณภาพและปริมาณค่ะ ขอบคุณค่ะ